อุปกรณ์คันเอาถุงดีๆมา ปลาก็บ่มี นะ อุปกรณ์เดิมเหมือนเดิมคือเก่ากับสมวกแม่นของเฮาพี่น้องผม อีเกิง อีเกิงอยู่ปลายไม้เนาะครับเนาะ สวยงามเป็นอย่างยิ่ง ตี 3 เป๊ะเลยพี่น้อง บ่าวมีตื่นแต่ตี 2 กว่า เฮ็ดธุระอันนั้นอันนี้เสร็จแล้วก็ตี 3 เป๊ะออกท่ง หาซันโวปลาด้วยสมวกเหมือนเดิมคือเก่า แล้วก็ไปไต่งูดังแหเบิ่ง มันสิพ้ออีกบ่พ้อเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า คลิปแบบนี้บ่าวมีออกตัวแล้วว่าเฮ็ดยากยากพี่น้อง คันเดือนหงายหนูก็เห็นเฮา ปลาก็เห็นเฮา แม้กระทั่งผีปอบผีโพงผีเป่าก็เห็นเฮาอีก ต้องระมัดระวังแล้วก็ตั้งใจค่อยไป ไป ตั้งใจว่าสิเอาต้มหนึ่งได้บ่ ไม้แรกเป็นจั่งใด ถ้าลุ้นเอาพี่น้อง คันน้ำไหล คันน้ำไหลได้ลุ้น คันน้ำบ่ไหลก็ทำใจพี่น้องผม เปิดไฟแจ้งปลามันแฉะ ต้องไว ความไวเป็นของปีศาจพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำขุ่นโพด บ่น่าจะได้พี่น้อง หมายนี่บ่น่าจะได้ น้ำขุ่นโพด หมายปลาพักพาย เดี๋ยวมาเก็บเอาไปกินตำกับต้ม กินกับตำบักหุ่ง เอา น้ำยังไหลอยู่ก็แสดงว่าเฮามีสิทธิ์ น้ำยังพอไหลอยู่แสดงว่าเฮามีสิทธิ์ แต่อุ้ย ถ้าน้ำขุ่นแฮงพี่น้อง บ่เห็นหยังเลย เอาไม้แรกขอ ไม้แรกขอ โอ้ย ฟ้าวโพด เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ฟ้าวโพด น่าสิเน้นไว้ก่อน ฟ้าวโพด เห็นบ่ หลุดคามือเลยพี่น้อง หลุดคามือเลย เห็นบ่ โอ้ ว้าว ว้าว หลุดคามือเลย โอ้ย เนาะ เอา มื้อนี้ไม้แรกซ่าแน่ อย่าว่ากันพี่น้อง อุ๊ย ปลาเข็งตัวนี้งามๆเลย อุ้ย ไวคักแท้ อุ้ย ปลาข่อ โอ้ย ว่าแม่นปลาเข็งเสยอยู่ ปลาข่อพี่น้อง ปลาข่อ โอ้ย ยาก แฉะคักบาดปลา <laughs> บ่เห็นหยังเด้อ บ่ได้กินหยังเด้อพี่น้อง เจ๊ขงว่าอยากได้ปลาดุกจักตัวหนึ่งว่าซั่น โตงามๆแน่ก็คือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง อยู่ไสปลาดุก ขอตัวเดียว แล้วแล้วบาดเจ้โขงเจ้า ไปแล้ว บ่ทันอีก <laughs> เอาลุ้นไปนำกันพี่น้องผม ลุ้นไปนำกัน บ่คือ มื้อนี้บ่คือ บ่าวมีบอกเลย บ่ได้อีก <laughs> แต่ว่าตัวนี้ต้องได้ปะ นี่ น้อยก็เอาไว้ก่อนพี่น้อง น้อยก็เอาไว้ก่อน เอาจักปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ เอาจักปิ้งพี่น้องผม หลุด หลุดเสยเลย มื้อนี้มันบ่ทันขึ้นมือ เดี๋ยวอยู่มือก่อนพี่น้อง แหลกคันแนวนี่ อีเกิ่งเต็มหน่วยตี 3 นี่นี่ <laughs> มันก็ได้ปลาค่อน้อยตัวเดียวพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ตัวน้อยหลายเกินว่ารอด สมวกเอา โอ้ ยากอยู่สิได้ปลาไปปิ้งมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวปลาค่อน้อยตัวเดียว ยามบ่วงนำ เพียงใดล่ะหลังนี้ อุ้ย พานพี่น้อง มีหนู มีหนูครับ คันพานแนวนี้ นี่ บ่วงอาจสิหนูน้อยนั่นล่ะ แต่ว่าพาน เดี๋ยวห่างให้ฮู้ เดี๋ยวห่างให้ฮู้ น้อยก็ถืก เดียนหงายห่างไม่แล้วพี่น้องผม นี่คล้อง ไป หายากพี่น้องผม บ่ว่าสิเป็นหนูเป็นปลามื้อนี้แย่ อ้อมไปเอาดีกว่าว่ะ ปะ ห่างไม้ผ่านบ่วงพี่น้อง <laughs> จัดไม้พี่น้องผม ถึก ถึก เสือ เบิดอีหลีละหนูพี่น้อง ว่ามีว่า น่าจะเบิดแล้ว <laughs> สิมีตัวเดียวละที่ได้ที่เพิ่นเหลือให้เฮาเนาะครับเนาะ ที่เหลือก็บ่น่าจะยังแล้ว หาหนูสูตรบ่าวมีนี่ตัวลาดเลย บ่ผ่านเลย อยู่บ่พี่น้องว่า น่าสิเป็นปลาขาวแขนแหลนอยู่ เฮ้ย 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 ว้าว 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 หมาน เอาละฟังนี่ มาหางูดังแห ได้งูขี้เตีย เมื่อคืนพาดอยู่นี่ ตัวนอนขดเหลียง เออเฮออยู่นี่แหละพี่น้อง เสียเวลาคักมื้อนี้ เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องผม จวด หมาน จัดไป จวด หมาน จัดไป จะบ่มีปลาเด้อ ซ้ำพอบ่มีปลาพี่น้อง เอาซ้ำนี่ก่อน ในที่สุดเฮาก็พ้องูดังแหแล้วพี่น้อง ในที่สุดเฮาก็พ้องูดังแหแล้วเนาะครับเนาะ นอนอยู่เทิงกกหว้าพี่น้องผม ห่วย ท้องดำๆแนวนี้ แต่เก่าเป็นงูจงอางเด้ ท้องดำๆแนวนี้ แต่เก่าเป็นงูจงอางพี่น้อง ว่าจังใดดีพี่น้อง ห้อมสิหนี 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 เดี๋ยว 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 ขอติดตามชีวิต บ่เอาครับ บ่เอา บ่เอา บ่ทำลายแล้วก็บ่เอาครับผม พี่น้องผม บ่ทำลายบ่เอาครับ อยู่สูง อยู่สูงพี่น้อง ว้าว ว้าว ก็ปล่อยผ่านตัว มันอยู่สูงเอาบ่ได้ ก็เพราะว่าสไตล์บ่าวมีก็บ่แม่นสไตล์ที่มาหาของจังซี่ สไตล์บ่าวมีมันต้องนกหนูปูปีก มีตัวเดียวบ่ มีตัวเดียวบ่ โอเค ตัวเดียวกับตัวเดียว พอได้เบิ่งชีวิตมันเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ติดตามชีวิตมันแล้วเฮาก็หาซันโวปลาต่อพี่น้องผม ช็อตเด็ดโดนใจ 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 แจ๋วว่ะพี่น้องผม จวด หอมสิไปแล้ว หอมสิไปแล้ว หอมสิไปแล้ว